ยินดีต้อนรับสู่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ รักษาสุขภาพของตนเองและคนที่คุณรักด้วยนะคะ ระมัดระวังทุกๆการขับขี่
มีเซอร์ไพรส์แล้วครับเพื่อนๆครับ วันนี้ในช่วงเวลาห้าโมงเย็นนะครับ ก็มีสัตว์ป่าออกมา ตรงที่ของเราอยู่จริงๆด้วยครับ ในแนวป่าเมื่อกี้ผมลืมบอกเพื่อนๆไปว่า จริงๆก็ผมจะนอนข้างบนตรงนู้นน่ะตรงมือผมนะครับ ปลายมือผมนะครับ แต่พอดีเขาบอกว่ามีสัตว์ป่าออกมา เขาก็เลยไม่ให้นี่ครับ แล้วเราก็เจอเขาจริงๆครับ เราเจอกวาง ตัวผู้หนึ่งตัว ตัวเมียหนึ่งตัวฮะ นี่ครับ บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ของเรา มันบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะฮะ โอ้ดูสัตว์ป่าตัวนี้สิครับ ครับ มิพอครับ เจออะไรให้ดูอีกอย่างหนึ่งครับ เพื่อนๆครับ เนี่ยครับ ขี้ช้างครับ ขี้ช้าง ได้ประมาณสักวันก่อนนี้มั้งครับ โอ้โห นี่ผมเริ่มจะเสียวสันหลังแล้วนะครับ ไม่รู้จะอยู่ต่อกันดีไหม นี่เรากำลังหาที่กางเต็นท์กันนะ โอ้ก็มีบ่อน้ำเหมือนกันครับ เออสวยครับ ขอแวะดูก่อนครับ โอ้ดูสิ ดูสิ อืม
อยากอยากได้แบบอะไรนะ เอาน้อยๆไปดูข้างในก่อนค่ะ
สวย สดใสงดงามฮะ เดี๋ยวไปดูป้ายข้างหน้าครับ และแล้วเราก็เจอแล้วครับ เจอสถานที่ที่เราต้องการแล้วครับ นี่เราอยู่บนเขาใหญ่นะ ตอนนี้เขาอยู่ที่อุทยาน ฝั่งนู้นมีคนเยอะมาก ผมก็เลยคิดว่าจะออกมาห่างๆจากที่มันอยู่แบบโล่งๆไม่ค่อยมีผู้คนเท่าไหร่ อ่านู่นนะครับ เราคิดไว้น่าจะเป็นเนินนู้นนะฮะ เห็นไหม นู่นแหละครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมพาเดินชมก่อนนะครับ โอ้ ช่วงนี้ก็อากาศดี เย็นสบายครับ ก็มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อืม นู่นมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยครับ ฝั่งนี้ก็มี โอ้ ฝั่งนี้เยอะมากครับ ที่นี่วิวก็สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับ มีห้องน้ำให้ครับ แต่ไม่มีน้ำไม่มีไฟให้นะครับ ฝั่งนี้ เดี๋ยวผมพาดูวิวครับ อืม นี่ก็ เพลินๆกันไปฮะ กับบรรยากาศแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปดู จุดที่เราจะกางเต็นท์กันดีกว่าครับ อ่ะ โอ้ นู่นแหละครับท่านผู้ชมครับ ผบทบผมยืนรออยู่ที่เนินนี้ครับ ผบทบผมบอกว่าชอบมุมนี้มากเป็นพิเศษเลย เพราะว่ามันอยู่แบบโดดเดี่ยวครับ อยู่ห่างไกลจาก เต็นท์อื่นๆเขา พอดีเราสองคนแบบชอบความเป็นกันเองสูงนะครับ เนี่ยฮะ เราจะอยู่แถวจุดๆนี้นะครับ นี่จุดที่ผมอยู่นี่คือสูงที่สุดเลย
เย็น
นี่เย็นสบายฮะ แล้วเราก็จะมองลงไปเห็นทุกคนหมดเลยครับ สบายปลอดภัย แต่ไกลห้องน้ำมานิดนึง ห้องน้ำโอ้โห อยู่ไหนครับ อ้าว มีห้องน้ำอยู่ใกล้เราด้วย
น่าจะใช่นะ
อืมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามากางเต็นท์กันก่อนนะ เดี๋ยวเราก็ มาทำกิจกรรมกันในยามเย็น วิวสวยๆชิวๆแบบนี้ครับ วิวยามเย็นๆครับ ยิ่งเย็นยิ่งค่ำๆมาตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบห้าโมงเย็นแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูวิวสวยๆกัน โอ้ก็มีผู้คน พวกสายแคมปิ้งทั้งหลายนะครับ ใครที่ชื่นชอบนี่ก็ มาได้เลยนะครับ ไม่ไกลครับ บนเขาใหญ่เรานี่เองครับ นี่มี เฮลิคอปเตอร์ ฉุกเฉิน เผื่อมี ใคร เป็นอะไรครับอืมก็นี่ฮะเพลินๆดีครับ ก็มีคนมากางเต็นท์ข้างหน้าเลยนะโอ้โหอย่างชิลเลยฮะ นะครับ อ๋อ ตรงนู้นก็มีเวทีเนี่ยครับ นี่วิวสวยครับ อากาศเย็นๆ มาชมพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกกันครับ อย่างนี้ โอ้ อีกหนึ่งมุมที่สวยงามครับ ยามเทศกาลอย่างนี้ในช่วง ก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะ อ้าว สวยๆเลยครับ อืม ครับดูครับ ให้ดูวิว ให้ดูวิวอย่างสวยงาม มีเซอร์ไพรส์แล้วครับเพื่อนๆครับ วันนี้ในช่วงเวลาห้าโมงเย็นนะครับ ก็มีสัตว์ป่าออกมา ตรงที่ของเราอยู่จริงๆด้วยครับ ในแนวป่าเมื่อกี้ผมลืมบอกเพื่อนๆไปว่า จริงๆก็ผมจะนอนข้างบนตรงนู้นน่ะ ตรงมือผมนะครับ ปลายมือผมนะครับ แต่พอดีเขาบอกว่ามีสัตว์ป่าออกมา เขาก็เลยไม่ให้นี่ครับ แล้วเราก็เจอเขาจริงๆครับ เราเจอกวาง ตัวผู้หนึ่งตัว ตัวเมียหนึ่งตัวฮะ นี่ครับ บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ของเรา มันบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะฮะ โอ้ดูสัตว์ป่าตัวนี้สิครับ ครับ มิพอครับ เจออะไรให้ดูอีกอย่างหนึ่งครับ เพื่อนๆครับ เนี่ยครับ ขี้ช้างครับ ขี้ช้าง ได้ประมาณสักวันก่อนนี้มั้งครับ โอ้โห นี่ผมเริ่มจะเสียวสันหลังแล้วนะครับ ไม่รู้จะอยู่ต่อกันดีไหม โอ้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ <coughs> แล้วก็ไม่เห็นอะไรแล้วก็ดูนี่ครับ นี่ก็เต็นท์ของเราเราก็จะอยู่กันชิวๆกันที่นี่แหละครับ มีเพื่อนข้างๆอยู่หนึ่งเต็นท์ครับ ในชุมชนของเรา ตรงนะครับวิวฝั่งโน้นก็ดีอยู่ อากาศเย็นสบายครับ ใครที่ชื่นชอบแนวนี้ก็ มากันได้เลยครับ เดี๋ยวเรา ก็จะทำอาหารกินแล้วก็พักผ่อนกันแล้วครับจะดูนี่ ในนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเต็นท์เราก็แบบสบายๆบ้านๆนะมีไฟชีตกลางอันนึงแล้วเราก็จะเตรียมทำอาหารกันครับ รับประทานอาหารเสร็จแล้วก็จะพักผ่อนกันแล้วครับ โอ้ นี่ผมลืมเล่าให้เพื่อนๆฟังครับ ก่อนหน้านี้ช่วงหัวค่ำอ่ะ ตอนที่เรากางเต็นท์ใช่ไหม มันมีสัตว์ป่าแบบเพ่นพ่านขึ้นมาที่ตรงที่เรากางเต็นท์ด้วยนะครับ มีกวางแบบเซอร์ไพรส์มาก แต่มีเซอร์ไพรส์กว่านั้นอีก คือเต็นท์ข้างๆที่เขาอยู่กันมาก่อนเมื่อวานเนี่ยเขาบอกว่า มีช้าง ช้างป่าขึ้นมาเป็นโขงเลยฮะ หลายตัวครับ เป็นสิบตัวเลย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืนนี้เราจะเป็นยังไงครับ จะเซอร์ไพรส์ได้วิ่งหนีช้างกันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ครับ เดี๋ยวมารอดูกันครับ อากาศเริ่มเย็น เนี่ยครับ ในระหว่างรอฮะช่วงนี้เราก็หาอะไรทานกัน วันนี้เราก็กินง่ายๆครับ มาม่า มีมาม่าเกาหลีแบรนด์หนึ่ง ไม่เคยกินเหมือนกันแต่อยากลองดู ต้องหาอะไรร้อนๆซดครับ ที่นี่เราเขาไม่ให้เราแบบประกอบอาหารด้วยเตาถ่าน เราก็เลยต้องหาอะไรกินที่มันง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นขึ้นกว่าเดิมอีกครับ นี่ก็เมื่อกี้เปิดดูนะ อยู่ที่ สิบเจ็ด องศา อากาศโคตรดีฮะ เพื่อนๆใครมีโอกาสนะครับ ลองมาดูนะครับ อืม ไปกางเต็นท์แคมปิ้งกัน ทำอาหารกันแบบนี้ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อืม ฟินสุดๆเลยครับ หนาวหนาว โอ้ เห็นไหมครับ เพื่อนๆครับ อยากจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะยืดให้ดู นู่นนะฮะ คนกลางสุดลูกหูลูกตาเลยครับ โอ้ คนมากางเต็นท์เยอะมากครับ นี่ อืม บรรยากาศมันสุดยอดจริงๆครับ เนี่ย จุดเป้าหมายที่เราจะกางครั้งแรกครับ เราก็เสียดายเหมือนกัน วิวโคตรดีเลยครับ ก็มีคนเข้ามากางเรื่อยๆนะครับ เนี่ย นี่ก็ดึกแล้วนะ สองทุ่มกว่า อืม บรรยากาศแบบนี้สัมผัสอากาศอย่างนี้ มันช่างโดนใจจริงๆครับ อุ้ย เซอร์ไพรส์ครับท่านผู้ชมครับ แต่สัตว์อันตรายครับ เราไม่กล้าเข้าใกล้ครับ เราเจอเม่นป่าครับ เม่นออกมาหนึ่งตัว ตัวมันเริ่มเลยฮะ นี่ผมซูมให้ดู ผมไม่กล้าเข้าใกล้เหมือนกัน โอ้โห เห็นไหมครับ เมื่อกี้เดินมากำลังจะไปเข้าห้องน้ำ ตัวมันเริ่มเลยฮะ โอ้ โห นี่ครับ ความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยเรา มันหันหน้ามาหาเราแล้วครับ มันหันหน้ามาแล้ว ถ้ามาใกล้กว่านี้ผมจะวิ่งแล้วนะ อืม ดูสิดูสิ โหมันไม่กลัวคนเลยอ่ะ อุ้ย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  ทีแรกอย่าไปใกล้มัน โอ้ถ้าเป็นหนูแถวบ้านกูนะกูย่างมึงกินแล้วเนี่ย ไปแล้วครับมันไปแล้ว กำลังจะเข้าป่าไปแล้วครับ ไปไปรีบไปเร็วๆ โอ้โหนี่ครับ ความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยเรา ใครที่ชอบอย่างนี้นะครับชอบส่องสัตว์ชอบดูสัตว์ป่านี่ขึ้นมาได้เลยนะครับ
ที่ไหนคะ
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับที่นี่ครับ ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้
เขาร่ม
ลาน ลานกลางเต็นท์เขาล่มอ่ะใช่ครับลานกลางเต็นท์เขาล่มครับ ไปแล้วครับเขากำลังจะเข้าป่าไปแล้วครับ โอ้ มีสถานการณ์จริงด้วยครับ โอ้
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะมิกกี้เมาส์
ในระ ในระหว่างทาง อากาศก็หนาว เม่นก็เข้ามา คนก็ กางเต็นท์กันอย่างเพลิดเพลินเลยนะครับ สนุกสนานเฮฮากันจริงเลย นี่คือระหว่างทางไปห้องน้ำนะครับ
ที่รักเมื่อกี้เขานึกว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่แหละ
เนี่ย ผมเดินเลาะชายป่ามาเนี่ยครับ
มันนึกว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่แหละเมื่อกี้
เราเนี่ยมีมีลุ้นตลอดครับระหว่างทางไปห้องน้ำจากเต็นท์ที่เราอยู่ไม่รู้ว่าจะเจอ สัตว์ป่าชนิดไหนบ้าง
รอดูคลิป
ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีมากยังไงก็ ฝากทุกคนติดตามหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเรามีโอกาสเราจะ ถ่ายทอดบรรยากาศแบบนี้ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะครับ
เล่นไปดูเล่นเลย
อืม ในระหว่างทางกลับมาเจออีกหนึ่งตัวครับโอ้โห
มันอาจจะตัวเดิมก็ได้นะมันเดินเร็วอ่ะ
ใช่ไหม ดูสิดูสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้นี่เขาไม่กลัวคนเลยนะฮะ ดูดิครับคน มาดู น้องผู้น่ารัก ดูฮะ
มันสงสัยมันปวดฉี่แหละ
เนี่ย นะน่าจะไปเข้าห้องน้ำก็อย่างนี้ โอ้ เป็นไงครับเพื่อนๆแม่งเซอร์ไพรส์จริงๆครับ ผมเซอร์ไพรส์มากนะนี่นี่ข้างหลังผมคือทางป่าที่มันมีสัตว์ป่าออกมาเมื่อกี้นะครับที่มีเม่น เขาออกมาแบบ เราไม่รู้ว่าเขาจะออกมาด้วยซ้ำครับเราไม่คิดว่าเราจะเจอสัตว์ป่าแบบโดยที่เราไม่ต้องไปส่องสัตว์เลยนะ ตอน ค่ำๆตอนที่เรากางเต็นท์เราก็ได้เจอกับกวางหนึ่งตัวตัวผู้กับตัวเมียตัวโอ้โหใหญ่มากครับ อืม สงสัยคืนนี้ ตอนนอนเนี่ยผมคงต้องลุ้นทั้งคืนแหละ ไม่รู้จะมันช้างมาเหยียบหรือเปล่าครับ <laughs> โอ้ย เป็นเป็นเจอสัตว์ป่าอีกหนึ่งตัวครับ อะไรไม่รู้อะ ไปแล้ว ตัวอะไรไม่รู้อะอีเห็นมั้ง ไปแล้ว โอ้ตื่นเต้นจริงฮะ โอ้เอาละครับตื่นเต้นขึ้นแล้วครับเมื่อกี้เจ้าหน้าที่มาประกาศบอกว่า ช้างป่ากำลังออกมาครับ ตอนนี้คนก็ได้แบบ ทุกคนนะฮะเจ้าหน้าที่เขาปลุกคน ที่มาเที่ยวนักท่องเที่ยวที่นี่ออกมาข้างนอกให้หมดเลยนะครับนะครับ ตอนนี้ครับ เขาปลุกคนออกมาจากเต็นท์ให้หมดนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวครับ เขาได้ลุกออกมาเจ้าหน้าที่ฝั่งนู้นกำลัง กันช้างป่าให้อยู่ครับ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะกลัวหรือ จะ ยังไงดีฮะ อืม หวาดเสียวสุดๆเลยครับ ตื่นเต้นก็ตื่นเต้น ง่วงก็ง่วงฮะ โอ้เย็ดเข้ โอ้เนี่ยฮะ ในระหว่างนี้ครับเรากับเพื่อนๆเต็นท์ข้างๆแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับก็ยังรออยู่ครับ ยังรอพี่ช้างเขายังไม่ออกมาจากป่าครับ เต็นท์ฝั่งนู้นเขาก็ย้ายกันไปเยอะแล้วนะครับ นู่นครับเขายกเต็นท์ย้ายกันไปนู่นเลย มีเหตุระทึกครับ นี่มันคือมนต์เสน่ห์ของเขาใหญ่เลยนะครับผมว่านะ เป็นอะไรที่ทั้งตื่นเต้นและท้าทายมากครับ
ผิงไฟกันต่อไป
ใช่ วันนี้ครับชายป่าเมื่อกี้ครับ ช้างป่ามา จากที่มีคนกางเต็นท์อยู่เยอะๆนะครับ โอ้หายไปหมดเลยครับนี่เขาย้ายกันเข้าไปข้างในหมดเลยครับ แม่งโคตรลุ้นนะผมบอกเลย มีอะไรให้ตื่นเต้นมีอะไรให้ อยู่ตลอดเวลาฮะที่นี่ ตอนนี้ก็ทั้งปวดเยี่ยวทั้งอยากจะเข้าห้องน้ำก็ไม่รู้จะทำยังไงครับเนี่ยแถวนี้ก็กำลังถอนเต็นท์ไปเหมือนกันครับ
เต็นท์นี้ก็กำลังจะไป
เนี่ยจะไม่มีใครอยู่เลยอะครับ
เต็นท์นี้ก็กำลังจะไปเหมือนกัน
นี่ก็กำลังจะไปครับเนี่ย
ถอนสมอแล้วนะคะ
<laughs> นี่ก็ถอนสมอแล้วครับสู้ๆครับ <laughs> เข้าไปอยู่กับเพื่อนไว้ก่อนครับ ย้ายกันละนาวเลยฮะ ต่างคนต่างกลัวก็ยังเหลือฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็หวั่นๆก็เริ่มเก็บของกันแล้ว โอ้โห มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากนะครับ เพื่อนๆทุกคน ใครที่ดูคลิปผมอยู่นี่อยากให้มาสัมผัสประสบการณ์นี้ดู แต่จริงๆแล้วจริงๆแล้วมันไม่ได้อันตรายขนาดนั้นนะครับ คือมันมีเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เขาจะคอยเดินตรวจเดินเช็คให้เราตลอดเวลาครับ แต่คนก็พวกที่อยู่ชายป่านี่ก็ย้ายกันหมดเลยนะ โห น่ากลัวจริง ตื่นเต้นสุดๆ ทุกคนเดี๋ยวผมพามาดูเจ้าหน้าที่ที่อุทยานเขาทำงานนะครับ อันนี้ก็มีระบบการรักษาความปลอดภัยอย่างดีเลยครับ แล้วก็มีรถไว้ฉีดน้ำไว้ไล่น้องช้างเผื่อน้องช้างหลุดออกมาครับ แต่เราดีครับ มีคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ที่อุทยานครับ ปกตินี่เวลาน้องเขาออกมานี่เขาทำร้ายอะไรยังไงไหมครับ
ก็ไม่ ไม่แล้วครับ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ทำร้ายอะไรใครนักท่องเที่ยวเท่าไร เพียงแต่ว่า อาจจะเป็นวงรอบของเขาการเดิน
อืม เขาจะมีอาณาเขตระยะที่เขาเดินออกจากชายป่าหรือว่าเส้นทางเดินของเขาใช่ไหมครับปกติอืมครับ
เส้นทางเดินเป็นเส้นทางเดิน
แล้วส่วนนักท่องเที่ยวเนี่ย ถ้าเกิดแบบมันจะมีอะไรบ้างที่ดึงดูดให้เขาออกมาแบบทำร้ายหรือว่าอยากได้หรือต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับ
การทำร้ายคงไม่ทำร้าย เพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของ อ่า สิ่งที่เชื้อเชิญเขา พวกผลไม้หรือพวกอาหารที่เรามาประกอบกับอาหารไว้นะครับ
อืมครับ
ทำให้เขาได้กลิ่น
ครับ อืม ก็ใครๆก็ใครๆที่แวะมาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ก็จะมีคำแนะนำดีๆจากท่านเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ให้เชื่อฟังและเคารพกฎกันนะครับ แล้วพวกเราจะปลอดภัย แต่ที่นี่ผมอะไม่ได้กลัวอะไรมากมายเลยนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในกรมอุทยานแห่งนี้ ได้ดูแลนักท่องเที่ยวดีมากครับ แต่ตอนนี้น้องช้างนะอยู่เนี่ยครับ อยู่หลังห้องน้ำข้างในฝั่งนู้น ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็คอยประกบให้เราตลอดเวลาเลยครับ อย่างดีเลย อืม นู่นฮะ ทุกคนต่างตื่นเต้นกันหมดนะครับ ฝั่งนู้นเห็นไหม ไม่มีใครนอนหลับแล้วครับตอนนี้ แต่อย่างน้อยๆเราก็ดีนะครับ รู้สึกโชคดีครับ ที่มีเจ้าหน้าที่ที่ใส่ใจดูแลเราได้ขนาดนี้ครับ อุ๊ย ออกมานู่นแล้วครับผู้ชมครับ ออกมานู่นแล้วครับ ผมไม่กล้าตามไปครับ ตอนนี้ท่านเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่อุทยานได้ตามไปป้องกันไว้ให้แล้วครับ ฝั่งนู้น โอ้โห โอ้ย ตื่นเต้นจริงๆครับ น่ากลัวด้วยครับ อืม เมื่อกี้เขาวิ่งออกมาผมถ่ายไม่ทัน แต่เจ้าหน้าที่ก็ โอ้นู่นเนี่ยฮะ อืม เจ้าหน้าที่ท่านก็ได้วิ่งตามประกบให้ตลอดนะครับ มีคนเฝ้าระวังให้เราตลอดครับ พวกเราก็สบายใจได้ในอีก ระดับหนึ่งนะครับ โอ้ย อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ตอนนี้ก็เวลาก็ หกโมง สามสิบนาทีนะครับ ตอนนี้ อากาศที่ผมอยู่เนี่ยที่เรากางเต็นท์เนี่ยครับ อยู่ที่ สิบหก องศา โหแม่งโคตรเย็นเลยครับ มาดูกันเมื่อคืนนะมีเรื่องแบบตื่นเต้นทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมที่มันมีสัตว์ป่าออกมานะ เนี่ยครับ จุดที่เราอยู่นะครับ แล้วเราก็นอนชายป่าฝั่งนี้ เนี่ยห่างกันประมาณ ห้าสิบ เมตรได้ครับ โอ้ อากาศดีจังครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ที่มันมีสัตว์ป่าออกมา อืม เนี่ยครับ ก็มีอีตัวอะไรไม่รู้อะที่มันเหมือนเสือดาวอะครับ ตัวลายๆอะครับ ก็ออกมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีพี่กวาง กวางก็มาเพ่นพ่านอยู่ฝั่งนู้น นะครับ ฝั่งข้างเต็นท์เขียวสองเต็นท์นั่นนะครับ แต่ผมชอบที่สุดเลยนะ ตัวเม่นเนี่ย ตัวเม่นนี่ออกมาจากต้นไม้ต้นนี้ครับ แล้วไม่คิดว่าเราจะเจอสัตว์ป่า ทั้งๆที่มีผู้คนแบบมากางเต็นท์แบบ เยอะกันมากๆอะครับ อืม ดูกันชัดๆนะ จริงๆแล้วเมื่อคืนน่ะ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ย มีแต่ เต็นท์แบบเขากางกันเต็มหมดเลยนะครับ แต่พอดี ช่วงที่มีช้าง <coughs> ที่มีช้างป่าออกมาครับ ทุกคนก็ต้องเคลื่อนย้ายกันแบบ กลางคืนแบบกระทันหันมากครับ เขาก็ย้ายกันเข้าไปอยู่นู่นนะ ถัดๆเป็น เข้าไปข้างในหมดเลยครับ อู้หนาวครับ เพื่อนๆ โหสำหรับทริปนี้นะเพื่อนๆนะ เราคงจะต้องลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า ถ้าเกิดน้าได้ไปไหนอีกนะก็จะ ถ่าย ภาพบรรยากาศ ในสไตล์ของน้ามาให้พวกเราไว้ดูกันอีกนะครับ เผื่อมีใครแบบ ชื่นชอบอะไรในสไตล์แบบนี้ แต่จริงๆเมื่อคืนนะขอย้ำอีกที ที่นี่ลานกลางเต็นท์ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ชื่อว่า จำชื่อไม่ค่อยได้อะ ไม่ใช่ทับลานสิ ผมพูดผิดว่าทับลานหรือเปล่าไม่รู้นะไม่ไม่ไม่ใช่ทับลานนะครับ ชื่อว่าเขาล่มอ่ะอุทยานแห่งชาติเขาล่มครับ ลานกลางเต็นท์เขาล่ม อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อ่ะถูกต้อง อืม บรรยากาศ สุดยอดมากครับ บรรยากาศดีแบบดีมากๆเลยอะ ลานกลางเต็นท์กว้างขวางครับ รับได้ประมาณ น่าจะเป็นพันเต็นท์นะครับ มันใหญ่มากครับ วิวสวยทุกที่ทุกมุมทุกจุดครับ มีห้องน้ำอำนวยความสะดวกสบายๆเลย ค่าบริการเพียงแค่คนละ สามสิบ บาทครับ มีห้องน้ำพร้อมอาบน้ำแปรงฟันเข้าห้องน้ำอะไรได้แบบ โอ้สบายอ่ะ ถือว่ามีความสะดวกสบายสูงมากครับ หูยหนาว มากๆ อืม ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้าด้วยนะครับ